สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นำท่านผู้ชมมาที่ศูนย์การเรียนรู้วิชาชีพอิสระอาจารย์สอครับ ดูป้ายตรงนี้ครับ ป้ายลับคมซ่อมกรรไกรปัตตาเลี่ยนตัดหนัง และก็อุปกรณ์ตัดผมนะครับ วันนี้อาจารย์สอแนะนำหนึ่ง อีกหนึ่งอาชีพนะครับ นั่นก็คืออาชีพการลับคม ปัตตาเลี่ยนกรรไกรกรรไกรตัดหนัง และก็ของมีคมทุกชนิด มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้มาดูอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการลับคมนะครับ นั่นก็คือสุดยอดแห่งผงลับคมนะครับ สูตรพิเศษของอาจารย์สอนนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คืออีกอีกหนึ่งอาชีพนะครับ วันนี้จะแนะนำผงลับคมตัวนี้นะครับ นั่นก็คือผงเพิ่มความคมซูมเข้ามาใกล้ๆเลยลูก ผงเพิ่มความคมนะครับ ตัวนี้ดูให้ดีนะครับ มีขายตามห้าง Lazada นะครับนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบนะครับ ความมหัศจรรย์ของผงลับคม เอ เอ ชาเพนนะครับ ดูเครื่องผมต่อไว้แล้วนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ ผมจะลองนะครับ ลองปัตตาเลี่ยนซูมมาใกล้ๆหน่อยลูก ดูนะครับ เออถามว่าคมไหมคม แต่ว่าความคมยังไม่ถึงนะครับดูครับ ผมลองสองเส้นนะครับ ลองเส้นหนึ่งหรือสองเส้นนะครับ ประมาณสองเส้นนะครับ ดูตรงกลางครับ เป็นขาดยากๆนะครับ หรือว่าไม่ขาดแทบจะไม่ขาดเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ คลายตรงนี้ออกมานะครับ ซูมซูมซูมไว้เลยนะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ จะให้รู้เกี่ยวกับ ความพิเศษของผงลับคม เอ เอ ชาเพนของสูตรของอาจารย์สอนนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับ แต้มตรงนี้ครับ เราต้องมีเครื่องด้วยนะครับ เครื่องนะครับ ดูครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อผงลับคมละเอียดมากเลยนะครับ ดูครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับ ครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันหก เอาขึ้นมานะครับ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับ ปิดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลับคมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ดูครับก่อนลับคมนะครับ ดูนะครับ ใช้งานมาแล้วนะครับ อ่า จับเลยนะครับ เปิดเครื่องครับ ดูลักษณะเครื่องนะครับ จะหมุนด้วยนะครับ ความเร็ว อ่า ที่นิ่ม แล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ เสียงดังนิ่งมากนะครับ นะครับ ไม่ต้องทำนานนะครับ จับท่าเดียวเป็นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการลับคมแบบง่ายๆ โดยเฉพาะการใช้ผงลับคมที่ถูกวิธีนะครับ ดูลักษณะน่าจะใสเหมือนกับกระจกนะครับ ดูครับ ใสมากเลยนะครับ ยิ่งจับเบายิ่งใสนะครับ ใสเหมือนกระจกเลยนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะปัดปัดนะครับ ปัดปัด โดยไม่ต้องใช้น้ำมันก๊าซหรือน้ำมันอะไรให้มันเหนอะเหนอะให้มันเปื้อนเปื้อนนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ ซูมไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าการ ของผมจะไม่มีการตัดต่อผมเล่นโทรศัพท์ไม่เก่งนะครับอ่าทีนี้ดูตัวนี้ก่อนลับคมครับดูลักษณะหน้ามันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเตรียมตัวนะครับ นี่ครับจับเบาๆครับจับชิ้นงานเบาๆนะครับ ยิ่งเบายิ่งยิ่งใสนะครับน่าจะใสเกือบเท่ากระจกเลยนี่คือคุณสมบัติของผงลับคม เอ เอส ชาเพนหรือว่าผงขัดเพิ่มความคมนะครับซึ่งมีขายตามห้าง Lazada นะครับ นะครับท่านผู้ชมดูกันอยู่หน้าร้านของอาจารย์สอนนะครับประมาณนี้นะครับดูครับหลังการลับคมนะครับใสมากเลยนะครับ ใสมากเลยนะครับผมจะปัดปัดแล้วก็ประกอบเลยนะครับ ดูก่อนลับคมกับหลังลับคมมันจะแตกต่างกันแบบไหนนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ เครื่องนิ่มมากเลยนะครับเครื่องอ่าลับคมเอชาเพนนะครับ นี่ครับ เข้าไปดูใน Lazada ก็ได้นะครับหรือจะสั่งอาจารย์สอโดยตรงก็ได้นะครับสำหรับผงลับคมสูตรนี้นะครับดูครับหลังการลับคมจะเป็นอย่างไรนะครับนะครับอาจารย์สออ่าอยู่ขอนแก่นนี่เองนะครับ บริการส่งทั่วประเทศเลยนะครับ เราตั้งให้ดีๆนะครับก่อนลับคมกับหลังลับคมนะครับ จะประมาณไหนนะครับ โอเคไปแล้ว ตั้งให้ได้ครับโอเคได้แล้วนะครับ อ่าโอเคได้แล้วครับเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยว หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับ ให้มัน smooth กันอ้าวหลังลับคมครับดูครับนะครับผมจะลองสักสี่เส้นนะครับสี่เส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นหกเส้นไม่ต้องสองเส้นนะครับดูครับดูครับ ดูครับตรงกลางนะครับตรงกลางเรียบร้อยแล้ว สองเส้นสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นดูทางซ้ายครับซ้ายนะครับดูซ้ายนะครับ อ่าดูทางขวาครับดูทางขวาสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นหกเส้นนะครับดูทางขวาครับ ห้าเส้นหกเส้นดูครับโอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับครับนี่คือ เอ เอช อา เพน ผงลับคมหรือว่าผงขัดเพิ่มความคมนะครับสนใจ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือท่านผู้ชมต้องการนะครับที่จะสอบถามเครื่องลับคมตัวนี้นะครับซูมมาตรงนี้ลูก เครื่องลับคมตัวนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับอาจารย์สอขอนแก่นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมอาจารย์สอนะครับสอบถามได้เลยนะครับยังไม่ซื้อยังไม่พร้อมไม่มีปัญหาสอบถามได้ที่อาจารย์สอ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ครับขอบคุณครับ